รู้ไหมครับว่าโลกของการจัดการโครงการเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือเลย แล้วตัวการสำคัญก็คือ generative AI ครับ พูดง่ายๆก็คือ AI ที่มันไม่ได้แค่ทำตามคำสั่ง แต่สร้างของใหม่ขึ้นมาได้เองเลย ไม่ว่าจะเป็นตารางงานที่ซับซ้อน หรือแม้กระทั่งแผนบริหารความเสี่ยง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าทำไมเทคโนโลยีนี้ถึงไม่ใช่แค่ของเล่นใหม่ แต่เป็นเหมือนอาวุธลับที่จำเป็นสุดๆ ในเชิงกลยุทธ์ไปแล้ว
โห คำพูดนี้คือใช่เลยครับ มันสรุปภาพทั้งหมดได้ดีมากๆ คือสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เทรนด์ที่มาแป๊บๆ แล้วก็ไปนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่รากฐานเลยที่จะกระทบวิธีการทำงานของคนทำโปรเจกต์ทุกคนไปอีกนานเลยครับ
และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจการปฏิวัติครั้งใหญ่นี้ก่อน จากนั้นไปดูเคสที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ แล้วค่อยมาวางแผนกันว่าเราจะเอามันมาใช้ได้ยังไง แน่นอนว่าต้องพูดถึงความท้าทายที่เราต้องเจอด้วย และปิดท้ายกันที่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันจะคุ้มค่าแค่ไหน
อ้าวล่ะครับ มาเริ่มกันที่คำถามที่สำคัญที่สุดเลย ทำไมตอนนี้ผู้จัดการโครงการทุกคนถึงต้องหันมาจับตาดูเจ้าพลังของ AI นี่กันอย่างจริงจัง แล้วมันจะช่วยให้เราทิ้งห่างคู่แข่งไปได้ยังไงกันแน่
หัวใจของมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือองค์กรที่เริ่มเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาปรับใช้เนี่ยเขาเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้กันแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ การตัดสินใจที่เฉียบคมขึ้น เพราะมี AI ช่วยมองหาความเสี่ยงที่เราอาจจะมองไม่เห็น หรือว่างานเอกสารน่าเบื่อที่ทำซ้ำไปซ้ำมา ก็ถูกจัดการโดยอัตโนมัติไปเลยทำให้ทีมมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือพื้นฐานที่เราจะไปดูกันในเคสตัวอย่างต่อจากนี้ โอเคครับ พักเรื่องทฤษฎีไว้ก่อนแล้วไปดูโลกของความเป็นจริงกันดีกว่าครับว่าในภาคธุรกิจจริงๆเนี่ยเขาเอา generative AI ไปใช้สร้างความสำเร็จในอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันสุดขั้วได้ยังไงบ้าง
เริ่มกันที่เคสแรก อุตสาหกรรมก่อสร้างครับ ลองนึกภาพบริษัทรับเหมาก่อสร้างระดับข้ามชาติ ที่ต้องเจอกับตารางงานที่ยุ่งเหยิงสุดๆ โครงการก็ชอบ delay งบก็บานปลายตลอด นี่คือปัญหาคลาสสิกที่พวกเขาต้องเจอทุกวันเลยครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ AI ได้เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูลโครงการเก่าๆทั้งหมด เพื่อมองหารูปแบบ แล้วก็เสนอแนะตารางเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ออกมา ผลลัพธ์ที่ได้นี่น่าทึ่งมากครับ โครงการเสร็จเร็วขึ้นเยอะมาก คุมงบประมาณได้เป๊ะ ลูกค้าก็แฮปปี้ และที่สำคัญที่สุดคือบริษัทได้เปรียบคู่แข่งแบบเห็นๆเลยครับ
ขยับมาที่โลกของซอฟต์แวร์กันบ้าง บริษัทแห่งหนึ่งกำลังเจอปัญหาโลกแตกเลยครับ คือมีไอเดียฟีเจอร์ใหม่ๆเต็มไปหมด แต่ไม่รู้จะทำอันไหนก่อนดี แล้วจะจัดสรรทีมโปรแกรมเมอร์ที่มีอยู่อย่างจำกัดยังไงให้คุ้มค่าที่สุด ซึ่งปัญหานี้กระทบการเติบโตของบริษัทโดยตรงเลยนะ ในเคสนี้เนี่ย AI ก็เข้ามาเป็นเหมือนผู้ช่วยอัจฉริยะเลยครับ มันประมวลผลข้อมูลทุกอย่าง ทั้งความต้องการของลูกค้า feedback จากฝ่ายขาย ข้อจำกัดทางเทคนิค แล้วก็สร้างเป็นแผนงานที่ชัดเจนออกมาเลยว่า ควรทำอะไรก่อนหลัง ผลก็คือทีมสามารถส่งมอบซอฟต์แวร์ดีๆ ได้ตรงเวลา แถมยังอยู่ในงบ ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลโดยตรงกับรายได้ของบริษัทแบบเต็มๆ และกรณีศึกษาสุดท้ายที่ต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยครับ มาจากแวดวงสาธารณสุข ที่ซึ่งคำว่าประสิทธิภาพไม่ได้หมายถึงแค่กำไร แต่มันหมายถึงชีวิตและคุณภาพการดูแลผู้ป่วยเลยนะ องค์กรแห่งนี้กำลังพยายามแก้ปัญหาใหญ่คือ ระบบนัดหมายคนไข้กับการจัดการทรัพยากรที่วุ่นวายและไม่มีประสิทธิภาพครับ สำหรับเคสนี้ AI เข้ามาปฏิวัติระบบนัดหมายทั้งหมดเลยครับ คือมันจะวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งข้อมูลคนไข้ ตารางงานคุณหมอ ความพร้อมของอุปกรณ์ เพื่อจัดตารางนัดที่ลงตัวที่สุดให้กับทุกคน ผลลัพธ์ก็คือคนไข้ไม่ต้องรอนานเหมือนเมื่อก่อน ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น win-win กันทุกฝ่ายเลยครับ หลังจากที่เราเห็นตัวอย่างความสำเร็จเจ๋งๆ กันไปแล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูแผนการแบบ step by step สำหรับการนำ generative AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการของเรากันครับ นี่คือกรอบการทำงาน 7 ขั้นตอนครับ เริ่มตั้งแต่การตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนสุดๆ ไปจนถึงการสร้างต้นแบบเล็กๆ ขึ้นมาทดลองใช้จริง สิ่งสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ นี่ไม่ใช่แผนที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำซ้ำๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด แน่นอนครับว่าการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้เนี่ยมันก็เหมือนเหรียญที่มี 2 ด้านเสมอ มันต้องมีความท้าทายอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าอุปสรรคที่อาจจะเจอมีอะไรบ้าง แล้วเราจะเปลี่ยนความเสี่ยงพวกนั้นให้เป็นโอกาสได้ยังไง
ความท้าทายแรกที่น่ากังวลมากเลยครับ คือเรื่องของความลำเอียงที่อาจจะแฝงมากับ AI ถ้าหากข้อมูลที่เราใช้สอนมันมีความเอ็นเอียง ผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันก็จะบิดเบี้ยวตามไปด้วย ซึ่งอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด และส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ขององค์กรได้เลยครับ
แต่เราจัดการปัญหานี้ได้ครับ กุญแจสำคัญคือการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ โดยต้องมีทีมที่หลากหลายเข้ามาช่วยกันมองหาจุดที่อาจเกิดความลำเอียงได้ แล้วก็ต้องทำงานร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความโปร่งใสและเป็นธรรมที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ความเสี่ยงต่อมานี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยครับ นั่นคือเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล ลองนึกดูสิครับ ว่าถ้าเราเผลอเอาข้อมูลสำคัญสำคัญของบริษัท หรือข้อมูลส่วนตัวของลูกค้า ไปให้ AI ประมวลผล โดยไม่มีการป้องกันที่ดีพอ มันอาจนำไปสู่การรั่วไหลของข้อมูลที่สร้างความเสียหายมหาศาลได้เลยนะครับ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการมีนโยบายที่ชัดเจนและรัดกุมครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือบทบาทสำคัญของผู้จัดการโครงการเลย ที่จะต้องสร้างและบังคับใช้มาตรการเหล่านี้อย่างจริงจัง ตั้งแต่การทำงานร่วมกับฝ่ายกฎหมาย ไปจนถึงการเลือกใช้ระบบป้องกันข้อมูลที่ได้มาตรฐานครับ อุปสรรคทางเทคนิคก็เป็นอีกเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะการที่จะเอา AI ตัวใหม่เนี่ยไปเชื่อมต่อกับระบบเก่าๆ ที่บริษัทใช้อยู่แล้ว แล้วก็ต้องคิดเผื่อไปถึงอนาคตด้วยว่า ถ้าธุรกิจเราโตขึ้นโซลูชันนี้จะยังรองรับไหวหรือเปล่า
แต่จะเห็นได้ว่าถ้าเรามีการวางแผนที่ดีตั้งแต่แรก ปัญหาทางเทคนิคพวกนี้ก็จัดการได้ไม่ยากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้เทคโนโลยีที่มันยืดหยุ่นมากๆอย่างคลาวด์หรือการวางแผนเรื่องการเชื่อมต่อระบบต่างๆ ไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เนิ่นๆเลย
เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่ฝ่าฟันความท้าทายต่างๆ มาได้ เราจะมาสรุปกันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลยว่า ผลตอบแทนที่ได้จากการนำ AI เข้ามาช่วยในการจัดการโครงการเนี่ย มันคุ้มค่าแค่ไหนกันแน่
ประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันตอบโจทย์หัวใจของการจัดการโครงการแบบตรงๆเลยครับ ตั้งแต่การประหยัดเวลา เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ไปจนถึงการปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ จากข้อมูลเชิงลึกที่ AI ช่วยหามาให้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการส่งมอบคุณค่าของโครงการให้ได้สูงสุดเท่าที่จะทำได้ครับ
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญให้กลับไปคิดกันครับ ว่าหลังจากที่ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดนี้แล้ว ก้าวแรกบนเส้นทางสู่การใช้ AI ในโครงการของเรา ควรจะเป็นอะไร เพราะไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโลกการทำงานของเราแล้ว